หลวงพ่อรัตน์อัตตสาโร พระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตา พระเกจิสายภาคตะวันออกจังหวัดระยอง วัตถุมงคลของท่านนั้นมีมากมายหลายรุ่น ล้วนได้รับความนิยมและมีประสบการณ์แก่ผู้ที่ได้อาราธนาบูชา แต่ก็มีวัตถุมงคลอีกอย่างหนึ่งของท่าน ที่ลูกศิษย์ลูกหาสายตรง หรือคนเก่าแก่คนในพื้นที่จะทราบดีว่า เป็นที่เสาะแสวงหากันอย่างเงียบๆและมีพุทธคุณทางด้านเมตตาสูงมากอีกอย่างหนึ่งของท่าน นั่นก็คือพระปิดตาสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อรัตน์นั่นเอง พระปิดตาสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อรัตน์นั้น นับว่าเป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆ ที่หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกเอาไว้ในช่วงปีพ.ศ. 2556 เป็นพระปิดตาหลังแบบ ซึ่งได้มีผู้มาขอจัดสร้างเอาไว้จำนวน 2,000 องค์ จากชนวนมวลสารเก่าของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นพึ่ง และผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ตรีนิสิงเหมหาราช รวมทั้งว่านมหาเสน่ห์นิยมต่างๆ อาทิเช่น ว่านสาวหลงรักซ้อน สาลิกาลิ้นทอง ว่านจูงนาง ว่าน500นาง ขุนแผนมหาเสน่ห์ รวมทั้งว่านดอกทองต่างๆอีก 16 ชนิด ที่หลวงพ่อท่านได้นำมาบดผสม และได้นำพระจำนวน 216 องค์ มาบรรจุสีผึ้งเขียวแท้ๆของหลวงปู่ทาบลงไปในหลังแบบ โดยแบ่งออกเป็นองค์กรรมการไม่ฝังตะกรุด และองค์กรรมการพิเศษ ฝังตะกรุดทองคำเงิน อย่างละ 108 องค์ จากนั้นจึงนำมาปิดทองคำเปลวแท้ๆที่ด้านหน้าองค์พระ และติดโค้ดโลหะ พร้อมหมายเลข หลวงพ่อรัตน์ท่านได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกจนเป็นที่พอใจ ก่อนจะนำออกมาให้บูชา ซึ่งต่อมาผู้ที่ทราบข่าวต่างก็เดินทางมาเพื่อขอเช่าบูชาพระปิดตาสีผึ้งเขียวที่วัดป่าหวายกันเป็นจำนวนมาก แต่ปรากฏว่ารายการที่ฝังตะกรุดนั้นไม่มีเหลือเลย เหลือแต่เฉพาะรายการปิดตาหลังแบบธรรมดาประมาณ 50 องค์ หลวงพ่อท่านจึงได้นำพระปิดตาหลังแบบที่เหลืออยู่นำไปจ้างคนปิดทอง แล้วนำมาฝังสีผึ้ง แล้วจึงนำมาให้คนบูชาแทน บางคนก็ได้ไปฟรี แล้วแต่ความเมตตาของหลวงพ่อ ซึ่งต่อมาก็ได้มีศิษย์สายการแสดงและศิษย์สายต่างประเทศ มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง ได้เดินทางเข้ามากราบหลวงพ่อ และได้เช่าบูชาพระปิดตาชุดนี้ที่เหลืออยู่จากวัดไปจนหมดสิ้น และเมื่อพระปิดตาชุดนี้หมดไปจากวัด ก็ยังมีคนสนใจเดินทางเข้ามาสอบถาม เพื่อจะบูชาที่วัดอีกเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อรัตน์ท่านจึงได้ให้คุณตั้มศรีราชานำพระพิมพ์นี้ไปถอดพิมพ์มาใหม่ และนำแม่พิมพ์มาปั๊มเองที่วัด และนำมาให้คนเช่าบูชาที่ตู้วัตถุมงคลของวัด โดยการสร้างแต่ละครั้งนั้นแค่หลัก10 องค์ เพราะการจัดสร้างค่อนข้างยุ่งยาก ต้องปลุกเสกตามตำราของหลวงปู่ทาบ ใช้เวลานานหลายวัน บางครั้งนานเป็นเดือนเลยก็มี ซึ่งพระปิดตาที่ท่านทำออกมานั้น ก็จะมีทั้งพระปิดตาสีผึ้งเขียว ฝังพระปกใบมะขาม พระปิดตาสีผึ้งเขียว ฝังตะกรุดสาลิกา พระปิดตาสีผึ้งเขียว ฝังแพะเขาควายแกะ แล้วแต่โอกาสและวาระที่หลวงพ่อท่านได้จัดสร้างขึ้น อย่างเช่นพระปิดตาสีผึ้งเขียวฝังพระปกใบมะขามนี้ หลวงพ่อท่านได้จัดสร้างขึ้น เพื่อมอบเป็นของสมนาคุณกับคณะทอดกฐิน ที่มาทอดกฐินเมื่อปี 2560 โดยมีด้วยกัน2แบบคือ 1. พระปิดตาสีผึ้งเขียวฝังพระปกใบมะขาม เนื้อทองแดง จำนวนการจัดสร้าง 150 องค์ 2. พระปิดตาสีผึ้งเขียวฝังพระปกใบมะขาม เนื้อทองฝาบาท จำนวนการจัดสร้าง 150 องค์ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่น้อยมากๆ และปัจจุบันนั้นก็หาได้ค่อนข้างยาก และในช่วงปลายปีนี้ หลวงพ่อรัตน์ท่านก็มีดำริที่จะแกะแพะจ่าฝูงจำนวนประมาณ 200 ตัว เพื่อนำมาฝังในพระปิดตาสีผึ้งเขียว โดยแพะจ่าฝูงนี้จะแกะมาจากเขาควายเผือก ซึ่งถือเป็นของอาถรรพ์ตามธรรมชาติ มีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ แคล้วคลาดเป็นเลิศ ส่วนแพะจ่าฝูงนั้นก็มีพุทธคุณเมตตามหาเสน่ห์ เป็นนักปกครอง แพะตัวเดียวสามารถคุมตัวเมียได้ทั้งฝูง ซึ่งคาดว่าจะจัดสร้าง และหลวงพ่อรัตน์อธิษฐานจิตปลุกเสกเสร็จประมาณปลายปีนี้ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหลวงพ่อรัตน์นั้นท่านสืบสายวิชามาจากพระอาจารย์ทั้ง3ด้วยกัน ได้แก่หลวงปู่ทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอก และหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ โดยมรดกวิชาที่หลวงปู่ทาบท่านได้มอบให้แก่หลวงพ่อรัตน์นั้น ก็คือกระดานชนวนและตำราใบลาน เป็นตำราเล่มเดียวที่หลวงปู่ทาบท่านมอบให้กับหลวงพ่อรัตน์เพื่อนำไปสานต่อวิชาของท่าน ส่วนตำราการเสกแพะจากหลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกนั้น ท่านจะจดเอาไว้ในสมุดอีกเล่มหนึ่ง ส่วนมนต์ตำราของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ จะอยู่ในสมุดปกเล่มเขียวหนา ซึ่งท่านจะนำทั้งกระดานชนวนและตำราของครูบาอาจารย์นำออกมาไหว้ครูในทุกๆปี สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนั้น ขึ้นทำเนียบอันดับหนึ่งของเมืองไทย มีพุทธคุณชื่อเสียงโด่งดัง ล้วนเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้สะสมเครื่องรางของขลังสายเมตตามหานิยม ซึ่งปัจจุบันหาของแท้ได้ค่อนข้างยากยิ่ง และมีราคาแพงระยับ ราคาเกินที่จะเอื้อมถึง หากท่านชื่นชอบในพุทธคุณของสีผึ้งแล้วก็ จึงขอแนะนำสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อรัตน์วัดป่าหวาย ที่ปัจจุบันยังพอเสาะหาและราคาจับต้องได้ พุทธคุณเมตตามหานิยม ทำมาค้าขาย เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ควรค่าแก่การบูชาครับ